ครับก็มาอยู่กับเกมเทพมารสามก๊กเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ มีข่าวดีสำหรับคน กระเป๋าหนามาอีกแล้ว อย่างที่บอกไปครับว่า โจโฉจะเข้ามาเร็วๆนี้ ก็เป็นพรุ่งนี้แล้วครับที่จะเข้ามา จะเป็นในส่วนของมารโจโฉนะครับจะเข้ามาตรงนี้ จะแทนที่ของจางซุนหัวตัวนี้ครับ พรุ่งนี้แล้วที่จะเข้ามาก็ เตรียมเงินไว้ให้พร้อมครับผม เที่ยงคืนนี้แหละแล้วก็อีกแปดกิจกรรม ของโจโฉ โจโฉมารที่จะเข้ามาวันนี้ก็ มาลงคลิปช้าหน่อยก็ ยังไงล่ะมี อ่า ธุระ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ ถ้าทำช้าก็ขออภัยด้วยครับส่วน หอคำนับฟ้าตรงนี้ก็ แลกได้เหมือนเดิมครับผมในแม่ทัพมารตรงนี้ หนึ่งร้อยเหมือนเดิมครับผมหนึ่งร้อยคัมภีร์เหมือนเดิม ก็ใครที่ อยากหาตัวไปอัพก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้รอแล้วครับแล้วก็จะเข้ามาในตรงนี้ต่อหลังจากที่จบกิจกรรมแล้วหนึ่งร้อยคัมภีร์ครับแล้วก็ เงินหนาๆไว้แล้วกิจกรรมที่จะเข้ามา ส่วนโจโฉก็ skill ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ เอามาจากเอ่อ เซิร์ฟนอกพอเซิร์ฟนอกเขาเข้ามาได้เป็น ปีกว่าๆละเขาเปิดมานานละ ก็ก่อนที่เราจะไปดู skill ของโจโฉก็ มาตามอัปเดตของกิจกรรมใน เที่ยงคืนหรือวันพรุ่งนี้กันก่อน ก่อนนี้ครับ พรุ่งนี้เตรียมตัวพบกับกิจกรรมฉลองเปิดเกมหนึ่งร้อยวันครับผมเกมนี้ก็เทพมารสามก๊กของเราก็จะ ครบหนึ่งร้อยวันแล้วก็มาสามเดือนกว่าๆแล้ว และต้อนรับแม่ทัพมารโจโฉครับผมนี่ ก็อีกแปดกิจกรรม ก็รายละเอียดกิจกรรมก็เหมือนเดิมครับผมมี อ่าสุ่มหามารโจโฉด้วยการ ใช้คำสั่งรับสมัครราชาปีศาจนะครับผมก็ทำกิจกรรมไปเหมือนเดิม นี่ก็ต่อสู้ พี วี พี ครับผมสะสมคะแนนรับรางวัลสามต่อคือจับคู่ที่ พลังใกล้เคียงกันแล้วก็มาต่อสู้กันครับผม รางวัลก็มีดังนี้ครับผม รางวัลท้าทายสำเร็จแล้วก็ ผ่านแรงมีรางวัลถึงแปดขั้นของเขา แล้วก็มีร้านค้ามารครับผม ซื้อแพ็กเกจรับไอเทม ของเขานี่แหละแล้วก็รับคำสั่งสมัครราชาปีศาจ คืนนี้เอาไว้สำหรับ ใครที่เงินหนาๆครับผมสายเติมเอาไว้ ได้เลยแล้วก็เจ้าแห่งความโหดเหี้ยม รวบรวมมารโจโฉนี่ครับ กิจกรรมก็มีตั้งแปดอันก็โอ้ย เยอะแยะมากมายครับผม เดี๋ยวรอดูเอาแล้วกัน มีแจกกรอบรูปด้วย กรอบรูป โปรไฟล์อวตารนกฟินิกซ์ และมังกรเพลิง แล้วก็นี่ตี บอสเหมือนเดิมครับผม ตามทุกกิจกรรมก็สี่ครั้ง แล้วก็สะสม ตัวสะสมแต้มเอาไปเปิดเอา อยู่ที่ว่าสี่ครั้งจะการันตีตัวหนึ่งหรือ ตำลึงหรือจะให้ชิ้นส่วนมา ก็ส่วนคนที่เงิน เยอะๆก็เติมมาเลยครับ เติมมาเลย แล้วก็คอยไปสุ่มเอาในหอคำนับฟ้าที่จะไป ลุ้นเอาอีกร้อยคัมภีร์แล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆ ก็นั่นนะครับ ห้าตัวได้สิบดาว ก็สิบสองตัวได้สิบเอ็ดดาวครับผม ประมาณนี้ กิจกรรมก็มีเยอะ คอย ดูเอาเที่ยงคืนแล้วกัน ก็จะไป ชม คลิป skill ของโจโฉกันเลยครับ ว่ามันจะ เป็นแบบไหน แนวทางแบบไหน อาจจะไม่ค่อยชัดหรือยังไงก็ ขออภัยคนดูด้วยครับผม
物联跟法联触发的多吧。我现在已经觉得这游戏就是这样
นี่ก็จะเป็นของทางเซิร์ฟนอกครับผม
了，
ข้างล่างก็จะเป็นของโจโฉ
没有最强的阵容，只有最强的运气。
นี่ skill ของเขา อันนี้ไม่ใช่
别再触发法言，哎，还好。
นี่ของกวนอู ลิปโป้
哇，好痛啊！哎哎，魔国家配合魔吕布还挺猛的，你有发现吗？就是魔国家它锁掉了，
นี่โจโฉนี่วิ่งวับวิ่งวับเลย
锁住了攻击最高的嘛，所以
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังโจโฉก็ไม่รู้ครับผม
前排就隐形了，这两只就隐形了，那你的魔吕布就能啪就能戳下去了。哎呦，让我让我思考一下。
สักครู่ โอเค นี่เสียหายแล้ว นี่ก็จะเป็น skill ของโจโฉครับผม นี่ก็เป็นกวนอู แต่กวนอูจะมี skill เอ่อ จะมี skin อื่นเข้ามาก็ดูเท่เหมือนกันครับ นี่ของจางซุนหัว นี่โจโฉ เหมือนอะไรปิวก็ไม่รู้ แต่ตัวนี้เท่กว่าครับผม ตัวข้างหลังโจโฉเมื่อกี้นี่ โอเค เราก็ เดี๋ยวจะพากลับมาดูกันต่อครับผม ดูกันอีกสักรอบสักครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นตัว เป็นตัวอะไรไม่รู้ครับ skill สวยมากเลยไอ้ ผมสีขาวๆเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไร ยังไม่เข้าไทยเหมือนกัน แต่อยู่ในหมู่มารแหละ มาแบบสีม่วงแบบนี้ skill เมื่อกี้สวยกว่าโจโฉมากเลยครับผม มาดูอีกสักรอบครับ เผื่อที่จางซุนหัวไปที่โจโฉครับ นี่นี่อะไรของมันก็ไม่รู้ อืม โจโฉมีวิ่งวับวิ่งวับด้วย skill ก็มีแค่นี้นะครับ skill ก็เหมือนเดิมผมนี่ สีม่วง เป็นเอกลักษณ์ของเผ่ามารอยู่แหละ เตรียมเงินกันมาให้พร้อมครับผม ส่วนใครที่สายฟรีก็นั่นแหละครับ หนึ่งร้อยคัมภีร์ก็ สุ่มเอา ก็มีสิทธิ์ได้อยู่ แต่ก็ มันก็ตัวดีมันก็จะออกยากหน่อยๆ มันเหมือนใบไม้ปลิวอะไรไม่รู้ skill เมื่อกี้ แต่ไอตัวข้างหลังนี่ยืนยันคำเดิมครับเท่เท่มากเลย ก็ skill ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวหรือรูปโปรไฟล์ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ตัวที่เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ก็ถ้าใครมีได้ตัวก็จะได้โปรไฟล์ไปด้วย จะได้เป็นตัว อวตารไปยืนด้วยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับมี โค้ดไอเทมมาแจกเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่า รหัสนี้ใส่ไปหรือยัง โอเค ดูว่าโค้ดตามนี้ครับผม แต่ไม่รู้ว่าใส่ไปหรือยังนะ ถ้าผิดพลาดไหนเดี๋ยวผมก็จะเอาโค้ดอีกอันหนึ่งมาให้ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ใส่โค้ดก็จะประมาณนี้ครับผม นี่โค้ดแบบนี้เลย เอาไปใส่ตามกันได้ครับ ส่วนใครที่ใส่แล้วก็ ไม่เป็นไรครับผม เอาไว้โค้ดหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้ก็เอามาอัปเดตไว้ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะ ชอบแล้วก็ เตรียมตัวเตรียมใจนั่นนะครับ เติม แล้วก็เอาโจโฉมาเป็นของเราถ้าใครที่ชอบ หรือใครที่เป็นสายฟรีก็เก็บสะสมเอาก็ได้ครับผม แต่ก็นานกว่าคนอื่นหน่อย กว่าจะได้เล่นกว่าจะได้ลอง ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม